สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของนาฏศิลป์พื้นเมืองเนาะ นาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะ เรามาดูกันว่าการแสดงพื้นเมืองเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ไปค่ะ การแสดงพื้นเมืองนะคะ หมายถึงการแสดงที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นนะคะ และตามพื้นที่ต่างๆของแต่ละภูมิภาคนะ ย้ำนะว่าแต่ละภูมิภาค ซึ่งประเทศไทยของเราก็จะมีทั้งหมด สี่ ภูมิภาคนั่นเองนะคะ โดยนะคะ การแสดงเนี่ยจะมีการพัฒนาหรือดัดแปลงมาจากการละเล่นของ พื้นเมืองของท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคุณค่านะคะ หรือว่าประโยชน์ของ การแสดงพื้นเมืองนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถย้อนมาอ่านได้เลยนะ ก็คือเป็นการแสดงเพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่บรรพบุรุษไทยเนี่ยได้สั่งสมสร้างสรรค์แล้วก็สืบทอดเพื่อเป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินั่นเองนะ ทีนี้ มาดูกันนะคะว่าการแสดงพื้นเมืองแต่ละภาคเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะ ซึ่งจะมีเหตุผลนะคะ ของการเกิดขึ้นของการแสดงพื้นเมืองเนี่ยยังไงนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อนั่นเองนะคะ ข้อหนึ่งก็คือแสดงเพื่อเซ่นสรวงหรือบูชาเทพเจ้า เป็นการแสดงเพื่อแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเซ่นบวงสรวงดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะคะ สองก็คือเป็นการแสดงเพื่อความสนุกสนานในเทศกาลต่างๆนะคะ เป็นการรำเพื่อการรื่นเริงของกลุ่มชนตาม หมู่บ้านนะ ในโอกาสต่างๆ หรือเพื่อเกี้ยวพาราสีกันนะคะ ระหว่างชายหญิงนั่นเองนะคะ การแสดงเพื่อความสิริมงเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ เป็นการแสดงเพื่อ ต้อนรับ แขกบ้านแขกเมืองผู้มาเยือนต่างๆนะคะ สี่ก็คือการแสดงเพื่อสื่อถึงเอกลักษณ์นะคะ ของท้องถิ่นนะ อันเกี่ยวกับการ ประกอบอาชีพนะคะ และวัฒนธรรมประเพณีเพื่อสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักนั่นเองนะคะ ต่อไปการแสดงพื้นเมืองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสี่ภูมิภาคดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง การแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือค่ะ สอง การแสดงพื้นเมืองของภาคกลาง สาม การแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานนะคะ แล้วก็สี่ การแสดงพื้นเมืองของภาคใต้ค่ะ ซึ่งในภาพนี้นะคะ เป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคไหนคะ มีโปงลาง แล้วก็มีผู้ชายนี่ ต่อให้น่าจะเหมือนผู้หญิงสักนิดนึงค่ะ ก็คือการแสดงของภาคอะไรคะ ภาคอีสานนั่นเองนะคะ ก็คือดีดโปงลาง เซิ้งโปงลางนั่นเองนะ อ่ะ มาดูกันค่ะที่ภูมิภาคแรกก็คือภาคเหนือค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ อ่ะ ก่อนอื่นคุณต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวเราจะมีใบงานให้ทำนะ เด็กๆสามารถนี่ ใบงานก็จะมาดูได้ในสไลด์พวกนี้เลยนะคะ ก็คือ จะบอกลักษณะของการแสดง ชื่อชุดการแสดง เอ่อ แล้วก็ลักษณะการแต่งกายนะคะ แล้วก็เครื่องดนตรีนะ นักเรียนเอาในนี้ไปตอบได้เลยนะ การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือเป็นลักษณะศิลปะที่มีการผสมผสานกันระหว่างชนพื้นเมืองชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไทยล้านนาไทยใหญ่เงี้ยว รวมถึงพวกพม่านะคะ ที่เคยเข้ามาปกครองล้านนาไทยนะคะ ทำให้นาฏศิลป์เนี่ย หรือการแสดงที่เกิดขึ้นในภาคเหนือนี่มีความหลากหลายนะคะ แต่ว่ายังคงลักษณะเฉพาะอยู่ แสดงถึงความนุ่มนวลเน้นนะอันเนี้ยนุ่มนวลของท่วงท่านะคะ เอาไปใส่ได้นะ ในใบงานนะคะ ที่ครูอ้นจะให้ทำนะ ลักษณะการแสดงของภาคเหนือนั่นเองนะคะ และทำนองประกอบกับความไพเราะของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดสีและตีเป่านะคะ มีความเด่นชัดไม่ว่าจะเป็นสล้อซอซึงนะคะ ซึ่งเนี่ยเครื่องดนตรีพวกนี้นะคะ เป็นเครื่องดนตรีของภาคเหนือนะคะ เฉพาะเลยของภาคเหนือนะคะ รวมทั้งการแสดงที่มีความเข้มแข็งหนักแน่นในแบบฉบับของการตีกลองสะบัดชัย ตบมะผาบเป็นต้นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ นักเรียน search ใน YouTube ได้เลยนะคะ โอกาสที่แสดงมักจะเล่นในงานพิธีหรือต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ ได้แก่ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ฟ้อนครัวทาน ฟ้อนสาวไหม และฟ้อนเจิงนะคะ ฟ้อนเจิงก็คือฟ้อนดาบนั่นเองนะ ไปค่ะ การแสดงพื้นเมืองของภาคกลางค่ะ ภาคกลางเนี่ยเป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ในที่นี้ก็คืออุดมไปด้วย ดิน หญ้า เอ่อ น้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ก็คือจะประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมนะคะ ทำให้เป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนเนี่ยมีความเป็นอยู่สุขสบายนะคะ เพราะฉะนั้นการแสดงหรือว่าการละเล่นที่เกิดขึ้นใน ภูมิภาคกลางนะคะ นั่นก็คือมีลักษณะสนุกสนาน เป็นการร้องเกี้ยวพาราสีกันของชายกับหญิงนะคะ เช่นเพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าวนะคะ หรือเป็นการแสดงที่ สื่อให้เห็นถึงการประกอบอาชีพนั่นเองนะคะ เช่น การเกี่ยวข้าวก็จะเป็นระบำขวัญข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นเนาะ การเต้นกำลำเขียวเนี่ยก็คือการแสดงที่พักผ่อนหย่อนใจจากการทำงานเมื่อเสร็จฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะคะ รำโทนหรือรำวงก็คือนี่นะคะที่เราเรียนกันไปในคาบที่แล้วเนาะ ก็คือรำโทนก็คือจะเป็น ที่มาของการแสดง รำวงมาตรฐานนั่นเองนะคะ หรือรำกลองยาวเป็นต้นมีการแต่งกายตามวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆและใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้านเช่น กลองยาวกลองโทนชิงฉับกับและโมงนะคะเครื่องดนตรีนะนักเรียนก็ต้องเอาไปใส่ในใบงานนะคะเปิดมาดูได้เลยนะคะ ต่อไปการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานค่ะการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับภาคเหนือนั่นเองนะคะเพราะว่าทางภาคอีสานก็จะมีชนชาติต่างๆอยู่ปะปนอยู่ด้วยนะคะเช่น ไทยลาว ภูไทย ไทยพวนนะคะ แต่ละแต่ละกลุ่มก็จะมีลักษณะแตกต่างกันตามเชื้อชาตินะคะ แต่จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันอยู่นะคะ เป็นการแสดงที่เกิดขึ้นก็คือ เพื่อพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองเนาะ และความสนุกสนานในเทศกาลต่างๆนะคะ การร่ายรำของ ภาคอีสานนะคะ ที่เด่นชัดมากที่สุดเลยเขาจะเรียกว่าเซิ้งนะ ตามแบบท้องถิ่นของอีสานนะคะ เช่นทำท่าทางลักษณะแอ่นตัวแล้วก็โยกไปมานะคะ เวลาก้าวตามจังหวะก็จะมีการกระแทกกระทันตัวดีดขาขยับเอวขยับไหล่นะคะ เน้นความสนุกสนานนะคะ การแสดงพื้นเมืองภาคอีสานเนี่ย แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของชนพื้นเมืองนะคะ กับสภาพชีวิตความเป็นอยู่การแสดงพื้นเมืองภาคอีสานจะมีทั้งการแสดงที่เป็นดั้งเดิม แล้วก็มีการสืบทอดมาด้วยนะคะ การแสดงที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นก็จะเป็นไปตามความถนัดนะคะ ความสามารถของแต่ละคน โดยไม่มีระเบียบแบบแผนนะคะ เช่นแห่นางแมว เซิ้งบั้งไฟ เซิ้งเสาหิง เซิ้งกระทิบเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นในรูปนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะการแต่งกายของภาคอีสานก็จะเป็นลักษณะของการนุ่งสิ้นสั้นนะ ค่ะ ก็จะมีผู้ชายด้วยนะคะ ต่อไปภาคสุดท้ายนะคะ เป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้นั่นเองนะคะ ด้วยเหตุที่ภาคใต้เราเนี่ยเป็นประเทศที่มีเป็นภาคที่มีอาณาเขตนะคะ ติดต่อกับ ของประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะทำให้การผสมผสานของภาคการแสดงพื้นเมืองภาคนี้เป็นการแสดงเป็นการผสมผสานทางด้านทางศาสนาและก็วัฒนธรรมด้วยนะคะ อารยธรรมจากกลุ่มชนหลายเชื้อชาติเกี่ยวโยงกับศาสนาและก็พิธีกรรมนะคะ จนทำให้นาฏศิลป์ในดนตรีภาคใต้มีลักษณะ ที่เป็นเครื่องมือทั้งในพิธีกรรม พิธีชาวบ้านรวมทั้งงานรื่นเริงนะคะ โดยเอกลักษณ์เฉพาะอันนี้เน้นนะคะ เราเอาไปใส่ในใบงานนะ คือมีจังหวะที่เร่งเร้ากระฉับกระเฉงและเน้นจังหวะมากกว่าท่วงทำนอง โดยมีลักษณะที่เด่นชัดของเครื่องดนตรี ประเภท เครื่องตีให้จังหวะเป็นสำคัญ ศิลปะการรำของชาวพื้นบ้านภาคใต้นะคะ อาจแบ่งตามกลุ่มวัฒนธรรมได้สองกลุ่มคือ วัฒนธรรมไทยพุทธนะคะ ได้แก่การแสดงมโนรา หนังตะลุงเพลงบอกเพลงนานะคะ แล้วก็มีไทยมุสลิมนะคะ ได้แก่ลองแงงซัมเปงนะคะ ลิเกฮูลูนะคะ ศิละนะคะ ภายหลังเนี่ยได้ปรับปรุงการ จาก กิจกรรมในวิถีชีวิต เช่นระบำร่อนแร่กรีดยางปะเตะเป็นต้น ก็คือเอาวิถีชีวิตในชีวิตประจำวันนะคะมาทำเป็นการแสดงนั่นเองนะคะ เช่นนี่ในภาพนี้นะคะ เป็นการรำตะลีกิปัตนะคะ ก็ผสมผสานระหว่างไทยกับมาเลเซียนะคะ ดูได้จากชุดนะคะ ก็จะได้รับอิทธิพลจากทาง มาเลเซียค่ะ